สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน กามื้อนี้ประมาณ6:30นะทุกคนสิไปหา ต่อแถวซื้อน้ำมัน แล้วก็สิไปหาเลาะซื้อน้ำมันทุกคนบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เป็นอิหยังที่หนักหนาสาหัส ทุกคนไปทุกคนไปนำกันบ๊ายบาย
บ่ได้ท่ายากเด้อปั๊มโพนสะอาดเปิดอยู่ คนรถบ่ติดนี่ใส่รถ โพนสะอาดที่แยกไฟแดงอะนะเขาใส่กันนึกก็คือกันนั่นหากรถบ่ติดนี่
ปั๊มใช่ปั๊มทางหลังนี่บ่
ปั๊มโพนสะอาดอะนะ หากแต่ว่ามันบ่มีแอคชั่นมันมีแต่กระสวน เขาไปโพนสะอาดมาเมื่อกี้เนี่ย
นาวัดไตนี่เขาเปิดวะ นาวัดไตนี่เขาเปิดวะ
โอ้บ่ได้ไปฮอดพุ้น
อ๋อ
มีแต่ปั๊มคนสะอาดมีเนาะ
โพนสะอาด
ก็คือทุกคนตอนนี้บ่ฮู้ว่าเขาสิเปิดจักโมงวะเนี่ย บ่ฮู้ว่าเขาสิเปิดจักโมง <laughs> ครับ
ไปแล้ว
ก็คือบางปั๊มก็เปิดแต่ว่า มันบ่มีแอดซัง หรือว่าน้ำมันเบนซินนะทุกคนน้ำมันสีแดงๆนะ อยู่ลาวมันมี น้ำมันสองสีสองแผบก็คือ กาส่วนแล้วก็แอดซัง
ยังค่าอยู่
รอต่อคิว <laughs> ต่อคิวแต่ หาซื้อน้ำมันโอ้ <laughs> เอ้าแอดสั่งหมดแล้ววะเนี่ย อ้าวชิบหายแอดสั่งหมดแล้ว ชิบหายทุกคนแอดสั่งเบิดแล้ว นะ แอดสั่งหมดแล้วแอดสั่งหมดแล้ว นี่ก็เบิดแล้ว โอ้ตายแล้ว <laughs> โอ้ทุกคนปั๊มนี้แอดสั่งเบิดทุกคนจะได้ไปปั๊มใหม่อีกแล้ว <sighs> มาลุ้นกันว่าปั๊มข้างหน้าเนี่ยสิเปิดหรือว่าเปิด เย้เปิดแล้วทุกคน เปิดนะคนร้าย เป็นปัญหาระดับชาติ บ่น่าเชื่อ จอดรถไปก่อนทุกคน มาเติมมาบ่ไหว เอา ในที่สุดก็ได้มาทุกคน 100,000 ลิตรละ 17,160 กีบ ก็คือแอดซังหรือว่า เบนซินนั่นแหละทุกคน ฮะเกือบบ่รอด นี่แหละ ชีวิตวงการมันอยู่ยาก เพื่อสิได้ทุกคนไว้เลาะปั๊มแรกนะ เปิดอาจสิเปิดอยู่แต่ว่า มันน่าสิแอดซังมันเบิด น้ำมันแอดซังมันเบิดน่ะนะแต่ว่า กาส่วนน่ะยังอยู่ก็คือ เบนซินเบิดดีเซลยัง นะก็เลยแล่นมาปั๊มเนี่ยก็ไกลกันประมาณสัก20 กิโล ประมาณ20 กิโลแต่ว่าที่นี่ปั๊มนี่ก็เจ้าก็เปิดแต่เช้าแน่นะ ก็เลยแบบว่าได้เข้าต่อคิวแล้วก็ได้ซื้อ ก็คือสถานการณ์มันค่อนข้างยากลำบากนะต้องแบบว่ามาเติมแต่เช้าจังซี่นะถ้าเกิดว่าสวยกว่านี้นี่รถเข้าไปการไปหยังก็เลย รถมันสิติดนะก็สิประมาณนี้ ก็คือปั๊มอยู่ในลาวตอนนี้นะถ้าผู้ใดที่ว่าพี่น้องฝั่งไทยที่เอารถมาเที่ยวลาวนี่แนะนำบ่ให้เอามานะเพราะว่าหาเติมน้ำมันยากอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ถ้าเกิดว่าออกต่างแขวงนี่ก็น่าสิง่ายอยู่ นะเพราะว่าคนบ่หลายนะในปั๊มหนึ่งมันก็น่าสิอยู่ได้หลายมื้อหลายเดือนอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในนครหลวงนี่เอา เขาเอิ้นว่าจั่งใดวะ เอามาลงเทื่อหนึ่ง มื้อหนึ่งสองมื้อเบิดนะ ตามที่เห็นตามข่าวตามภาพหยังซี้นะ คนต่อแถวหลายจั่งซี้ มันก็เลยแบบเบิดไวนะ เอาทุกคน ไปละ ส่ำนี้แหละ บ๊ายบาย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ และการที่เป็นกำลังใจที่ดีนั่นก็คือกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญก็คือกดติดตาม เปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย